วันนี้เอ็มจะพาทุกคนไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ เอ็มจะพูดแบบช้าๆนะ เอ็มอยากให้ทุกคนฝึกฟังภาษาไทย ไม่รู้ทุกคนจะฟังทันไหม ลองดูแล้วกันเนาะ มา let's go เหมือนเดิมนะครับข้าวน้อยนะครับ ตอนนี้เอ็มอยู่ร้านอาหารตามสั่ง ร้านตามสั่งก็คือเป็นร้านอาหารสไตล์ไทย นี่นะ <laughs> แบบไทยมากๆ แล้วก็มันไม่ค่อยมีเมนูนะครับ คิดว่าคนไทยก็รู้แล้วว่าถ้าสมมติไปร้านตามสั่งมันมีอะไรบ้าง แต่แน่นอนว่าร้านตามสั่งก็ต้องมีไข่เจียว <laughs> เอ็มก็เลยมาที่นี่ทุกวันนะครับเพราะว่าเอ็มอยากกินไข่เจียว เอ็มกินข้าวก่อนนะครับ อร่อยอ่ะ